สวัสดีครับ รถ ใช้หัวแยกนะครับ ขยับไม่ได้ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม ลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ท ฟาง safety สองข้างแล้ว รถขยับไม่ได้นะครับ นี่ตรงไหนอ่าเราเคาะเคาะ หายเลย
เมื่อวานเช้าผมพ่อเลย
ได้เลยครับ ไอ้เคาะตรงไหนเมื่อกี้ตรงไหน
นี่แหละผมพ่อตรงนี้แหละ พวกผมก็ไล่พ่อไปเลยนะเมื่อวานเนี่ย
เคาะโซลินอยหายเลย
เนี่ยผมก็ไล่พ่อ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  พ่อแม่
เดี๋ยวถอดล้างก่อนนะครับโซลินอยน่าจะสกปรก
ตอนเช้ามันเป็นรอบนึงนะเมื่อวาน
จังบูมถอดล้างหน่อย มาดูว่าตัวไหนนะครับ ไหนไหนไหนบอกหน่อยดิ
นี่เสื้อพี่วะ
อ่าถอดล้างถอดล้าง เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม เอ เอ็กซ์ อาการน้ำมันดำ พี่ระบบน้ำมันน่าจะดำนะพี่ มันสกปรกมันเลยค้าง น้ำมันมันสกปรกครับมันก็เลยค้างพี่ชายหัวแยกอะ อุ้ยตัวปั๊มนี่ด้วยนะเนี่ย บูมเอาเบอร์ยี่สิบสี่มาถอดดูกล่องน้ำนะ เป็นที่สวยหน่อยซ้ำเคาะก็หายเลยเดี๋ยวถอดล้างนะครับ โอเคงั้นก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับผม